แบบอะไรอ่ะ จะไม่ได้แล้ว ซึ่งเราเล่นแบบดราม่านั่นเองครับ อ๋อตกแล้วดราม่า ซึ่งรู้จักไหมดราม่า ดราม่าก็คือ มีคนแกล้งเยอะเลย พอเวลาเป็นพื้นสีขาวอ่ะ แบบเนี้ย แล้วก็มันจะหายใช่ปะแล้วก็ คนที่ผ่านแล้ว มันจะ กระโดดหาสีขาวพื้นหาย และคนที่มันกระโดดอ่ะยังไม่ได้ผ่านใช่ปะแล้วมันตกเลย เนี่ยใช่ใช่แบบนี้ ใช่แหละ ซึ่งว่าอ๋อมันมีบันไดนี่ไหนโอ้ ไม่ได้ดูเลย ทำไมไม่ไปบ้านเป็นบันไดแต่แรก ทำไมมันแหลกนะ โอเคแบบเนี้ย มีเลเซอร์ โอเคแล้วเราไปใช่ป่ะคุณผู้ชม ไปเสร็จแล้วเนี่ยแบบนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าแบบเนี้ย สมมติแบบเนี้ย โอเคสวัสดีสวัสดี เฮ้ย อ๋อยา อย่าตกก็พอ โอเคไปกันต่อ โอ้โห ไปยังไงวะ ดูดิดิ ไปซะ ไปซะ เข้าไป เข้า เมื่อเราจะผ่านสักที ไป ไป ทำจนได้แล้ว เย้ แล้วก็ไปต่อ มันไม่โดนเหรอ ไม่โดนได้ไงน่ะ ขนาดนั้นเลย โอ้ แม่ก็ นี่เปิดไวไฟเลย แล้วก็ไป สามารถปิดเน็ตได้ด้วยนะ ชมถ้าคุณผู้ชมรู้แล้วก็อย่าบอกเราพอ โอเค ไม่ต้องรอและไปดีกว่า ไอ้ ยา เดี๋ยวแป๊บนึง เราขอ สวัสดีครับเฮ้ย ทำไมมันแต่งตัวแบบเนี้ย เดี๋ยวทำไมมันแต่งตัวแบบเนี้ย แปลกๆเนี่ย แปลกๆเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ใน ต้อง เออ ปล่อยซะ เออ นะ คุณผู้ชมงงว่าโอ้พี่ทำไมมันแหลกอ่ะ ว่า อย่างนี้นั่นเองครับ ซึ่งมันเป็นอะไรกันล่ะ ต้อง แหลกเอง มันเป็นอะไรของมัน โอ้กดก็ไม่ทัน นี่ โอ้มันแหลกมันแหลกแหลกแหลก โอ้โห นี่ขอจบคลิปนี้เอาไว้ก่อน นั่นน่ะ ไปกันต่อ ไป ไปเลย ไป เราจะไปขอ จริงๆเราเล่นอยู่นะ ของเรา สี่ อืม ไป เจอกันไหมคลิปหน้า บ๊ายบาย